มื่อฤดูหนาวมาถึงนะจ๊ะก็ต้องยกให้แจ็คฟอลของเราอีกแล้วแจ็คฟอลนะจ๊ะโอ้โหบอกเลยยังไงวายมาแบบนี้ต่อกันไปเรื่อยๆเลยคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เท่านั้นนะจ๊ะ เอากราบสวัสดีสวัสดีกันอีกแล้วจะบอกเลยว่า เป็นการเริ่มต้นฤดูหนาวที่แบบว่าหนาวเหน็บของแจ็คฟอสนะจ๊ะอ่า แจ็คฟอสของเรานะจ๊ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยโอ้โหต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ scatter มาสามตัวก็คือเขา free spin ไปเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมเป็นไง ช็อตนี้วายมาแบบนี้แล้วต้องต่อกันไปเรื่อยสวยงามคูณสามแล้วว่าไงคูณสี่ตามมาติดๆโอ้โหไม่มีใครยอมแพ้เป็นไงละจ้า free spin มาแล้วหนึ่งตัวยังไงโอ้โหค่ะสองตัวแต่ไม่เป็นไร ช็อตนี้เราเปิดประเดิมกันก็ฟาดกันมาที่เท่าไหร่ดีช็อตนี้ไว้ยังไงจ้าโอ้โห พันสี่ห้าสิบนะจ๊ะนี่ขนาดกดกันที่ bet ละห้าสิบอ้าวมีกำไรขนาดนี้แล้วก็ขยับเป็น bet ละร้อยไปเลยเป็นไงพอขยับเป็น bet ละร้อยแล้ววายมาขนาดนี้แล้วว่าไงท่านผู้ชมโอ้โห จะเป็น Y หรือว่าเป็น K ก็ได้นะทุกคนคือว่ามันจะเป็นตัวเชื่อมแล้วก็ได้ตัวคูณเพิ่มเป็นไงช็อตนี้คูณห้าโอ้โหเต็มคาราเบลช็อตนี้ สองพันหก oh my god มากแม่ โอ เอ็ม จี ไม่ไหวแล้วจ้า อ่าไปต่อสิจ้าว่าไงอือหือ ไม่มีตัวเชื่อมช็อตนี้ว่าไง free spin ของเราท่านผู้ชมโอ้โห มาสามตัวเป็นนี้ก็หวานเจี๊ยบไปเลยเขา free spin เลยโอ้โหมาสี่ตัวด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมเกินคาดเลยขอสามจะได้สี่ก็หมุนไปเลยสิบสองรอบยาวๆของเราว่ายังไงสิบสองรอบรอบที่หนึ่งผ่านไปแบบไหลวีแววโอ้โหรอบที่สองยังใจดำอีกเนาะรอบที่สามตองมาแล้วโอ้โหวายมา วายหรือว่าเลขเก้าก็ได้โอ้โหขออะไรได้แบบนั้นจริงๆคูณอะไร ได้ตู้คูณเพิ่มทุกคนอ้าวคูณสี่ไปสิจ้าช็อตนี้แต่เวลาเข้า scatter หรือว่า free spin ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวคูณเขาก็จะค้างอยู่แบบนั้นนะจ๊ะทุกท่านผู้ชมเขาก็จะไม่รีตัวคูณใหม่อ่ะตอนนี้ตัวคูณก็ค้างอยู่ที่คูณสี่เขาก็นับต่อไปเรื่อยๆคูณห้าไว้ยังไงมาแล้วได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่งรอบโอ้โหเกมนี้ช่างแบบว่าปังปุริเย่ไม่ไหวอีกแล้วเป็นยังไงจะฟอของเราวายมาอีกอุ้ยคูณห้าแล้วตัวคูณเริ่มเยอะแล้ว ปังปุริเย่ที่สุดเลยจ้า สี่รอบสุดท้ายของเราแล้วว่ายังไงโอ้โห ทุกคนบอกเลย bet ละร้อยอย่าไปหวังอะไรเยอะนะแค่มันไม่ขาดทุนก็พอทุกคนได้กำไรเยอะได้กำไรน้อยก็ดีกว่ามันไม่ได้กำไรนะจ๊ะอ้าววายมาช็อตนี้ว่ายังไง ว่ายังไงเหลือหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วเพื่อนๆว่ายังไงโอ้โหเว้ยอ่าไม่เป็นไรอาจารย์เราฟาดกันมาอีก สองพันเจ็ดร้อย แต่ก็กดนอกรอบเอาก็ได้นะจ๊ะเอาไปต่อ bet ละหนึ่งร้อยว่ายังไง ไปต่อกันเลยสิจ้างานนี้บอกเลยว่าถ้าไม่เข้า free spin อีกก็กดนอกรอบขอให้นอกรอบมันมีตัวเชื่อมแล้วก็ไปต่อนะจ๊ะอือหือเสียดายเอไม่มาว่าไงโอ้โหจะเชื่อมหลายรอบแล้วจะเชื่อมหลายรอบแล้วแต่มันไม่มีตัวเชื่อมไงท่านผู้ชมจังหวะนี้คือ free spin ก็มาโอ้โหมาสองตัวแล้วแบบนี้ยังไงแก้ตัวหน่อยไหมเออแก้ตัวจากรอบที่แล้วหน่อยแล้วกันมาดูกันว่า bet ละหนึ่งร้อยจากรอบนี้กับรอบที่แล้วจะแตกต่างกันขนาดไหนนะต้องบอกก่อนเลยว่าหมุนสิบสองรอบเท่ากันเพราะว่า free spin มาสี่ตัวนะจ๊ะอือหือเอารอบแรกผ่านไปแบบไร้วิแววรอบนี้มาแล้วจ้าคูณสองว่ายังไงเออตัวคูณก็มา free spin ก็ได้เพิ่มโอ้โหคูณสามอ้าวเปิดฉากมาสวยแบบนี้บอกเลยว่ามีชัยไปฝากครึ่งหนึ่งแล้วนะจ๊ะนกคู่มาแล้วนกคู่มาแล้วยังไงตัวคูณมาเพิ่มมาทุกคนเออเอ๊ก็ดีนะได้ตัวคูณอ่ะได้มีอีกสองพันเออมันมากกว่ารอบที่แล้วแล้วท่านผู้ชมบอกเลยมีลุ้นมีลุ้นนะจ๊ะเก้ารอบที่เหลือของเรายังไงคูณห้ามันมาขนาดนี้แล้วทุกคนบอกเลยมันได้รอบละไม่ต่ำกว่าเป็นพันแน่เพราะว่าเราตัวคูณเยอะแล้วนะจ๊ะอือหือเอาสิรอบนี้สามร้อยห้าสิบดีกว่าไม่ได้อะไรยังไงตัวคูณขยับหน่อยโอ้โหแบบไร้วี่แววไม่ไหวเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมแบบว่าไร้เยือกเย็นมากแม่ยังไงไปต่อสิจ๊ะวายมาแบบนี้ไปต่อไปต่อยาวๆอือเหลือสี่รอบสุดท้ายของเราแล้วเพื่อนๆลุ้นมากลุ้นไม่ไหวโอ้โหสามรอบที่เหลือของเราอย่าบอกนะว่าจะไม่มาเลยมันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะอ้าวฟาร์มอีกพันเก้าบอกเลยสะสมไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยงานนี้บอกเลยยังไงต้นไม่มาแต่ปลายต้องมาแล้วป้าเออคูณหกค่อยยังชั่วได้มีอีกพันสองอ้าวเหลือหนึ่งรอบใจจะขาดแล้วหนึ่งรอบนี้ว่ายังไงจ๊ะอือหือเออวายมาสปินได้เพิ่มอีกหนึ่งรอบค่อยยังชั่วคูณแปดเอาหน่อยนะจ๊ะมันเหลือรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหค่อยยังชั่วมันเชื่อมกันเป็นแบบนี้นะจ๊ะเป็นไงได้มาอีกหนึ่งรอบทุกคนแล้วดูตัวคูณคูณสิบแล้วแกอ้าววายยังไงล่ะจ๊ะคูณสิบสองคูณสิบสองโอ้โหคูณสิบสามโอ้โหคูณสิบสี่เพราะว่าได้ตัวคูณเพิ่มเออช็อตนี้แหละจ้าที่รอคอยเป็นไงจ้า สี่รอบจากหนึ่งรอบได้มาอีกสามรอบก็ฟาร์มอีกเจ็ดพันสองโอ้โหได้ทั้งรอบเพิ่มแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะจ๊ะอ่า เป็นไงล่ะจ๊ะบอกมาว่ารอบที่เหลือที่ให้มาดูซิว่าจะฟาดฟันมาเท่าไหร่คูณสิบห้าช็อตนี้ได้อีกสองพันสี่โอ้โหนึกว่าจะไม่ปังปุริเย่สแล้วรอบนี้บอกเลยว่าแก้ตัวได้จากรอบที่แล้วแบบว่าวิดไม่ไหวเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมเอาสิอีกสามพันสองอือหือรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะปิดท้ายหน่อยแล้วกันรอบสุดท้ายแล้วว่ายังไงปิดท้าย ปิดท้ายจริงๆด้วยจ้าคูณสิบเจ็ดโอ้โหช็อตนี้ปิดท้ายมาอีกห้าพันหนึ่งอือหือเบ็ดเสร็จแล้วนะจ๊ะฟาดกันมาที่สองหมื่นเจ็ดนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชมกันในคลิปวิดีโอหน้ากันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ได้ที่คลิปหน้านะจ๊ะ